สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ
และที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จัดโครงการทศวรรษโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ธรรมสัญจร เพื่อศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โดยมีนายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายวัลลภยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทั้งนี้เพื่อสนองพระปณิธานในสมเด็จพระเจ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ทรงมีพระดำริในการยกระดับมาตรฐานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และสร้างศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ให้คนไทยมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจด้วยหลักธรรมะ โดยพระอาจารย์ธวัชชัย dhammadipo และพระอาจารย์สุรพจน์ สัทธาธิโกจากศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติบ้านวังเมือง พร้อมกันนี้ได้มอบกระเป๋าชุดยาพระราชทานแก่หน่วยงานต่างๆและมีหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการตรวจสุขภาพซึ่งมีผู้รับบริการ 175 รายส่วนใหญ่เป็นโรคกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ